เอาสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะท่านผู้ชมพร้อม มื้อนี้ กิน เอิ้นว่ากินเจก็แม่นครับ อาหาร ไอ้บ้านๆเนาะครับเนาะ เป็นลาบเทาพี่น้อง นี่มาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยครับ นี่เทาครับ อ่า เทาลวกเนาะพี่น้องนี่สูตรนี้ลวกถ้าผู้บ่มักลวกก็ได้ครับแล้วแต่แต่ว่านี่ผมว่า เอาปลอดภัยก่อนก็เลยลวกก็สิออกมาสี เทาๆอย่างหน่อยเนาะมีสีช็อกโกแลตพร้อม นี่คือพระเอกครับนี่ป่นป่นปลาค่อใหญ่พี่น้อง ป่น อ่าวัตถุดิบ มี ข่าตะไคร้ครับ มะเขือคืน ผักหอมผักขะแยะ โอ้หลายครับใส่เครื่อง <laughs> บรรยายบ่เบิดเนาะพี่น้องประเภทหอมๆน่ะใส่ลงไปโลด นี่ครับวัตถุดิบก็สิมีประมาณส่ำนี้ครับเนี่ยน้ำถ้าบ่พอก็ใส่น้ำ เออ แล้วก็สิมีพวกข้าวคั่วเนาะครับใส่ อันนี้ผงชูรสเออแป้งนัวพริกพริกป่นพริกผงนี่แหละครับใส่ เอา ไปแบบเร็วๆเลยพี่น้อง ขั้นแรกอะ ใส่เครื่องนี่ก่อนเลยครับนี่ ใส่หยังก่อนก็บ่ผิดครับ สุดท้ายก็ลงไปหม้องเดียวกันนะ บักแข้งบักเขือใส่ได้เบิดครับ คือว่าสมุนไพร ประเภทสมุนไพรบ้านๆเฮาเนาะครับเนาะใส่ลงไป อ๋อ มันสิรวดเร็วแหน่ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
มีทีมเดียวกันบ่
อืม มี ตากล้องมาให้เรียบร้อยมื้อนี้ มือกล้อง เอฟ ซี มาเนาะครับเนาะ
กินน้ำซ่าป่ะเอาน้ำซ่า
ตามด้วย น้ำซ่าพร้อมบ่เอาเดี๋ยว
อืมน้ำซ่า
คนครับ
น้ำซ่าเนาะ
ใส่ลงไปหลายเสียบหลายครับคนนี่ใส่ไปเลย นี่ นะ เอาตามด้วย ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว ใส่แบบประมาณเอาพี่น้อง ประมาณเอาเลย มีเล็กหน่อยกวนเล็กหน่อยเด้อครับเด้อคู่เก่าอันน่ะ แบบพริกได้เข่าตาบ่ะ อืม พริกก็ใส่เอาประมาณเอาพี่น้อง เผ็ดน้อยเผ็ดหลายแล้วแต่ผู้มัก บักพริกบางหม่องก็บ่ค่อยเผ็ดบางหม่องก็เผ็ดแห้ง
เอามาลูกมันเป็นไงบ่จ้า
ครับผงชูรสผงชูรสคือกันครับ มักหลายใส่หลายใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยคือเพิ่นว่า เอานี่พี่น้อง
ใส่น้ำต้มป่น
เออเอามันแขนแห้งเนาะ
แต่มันแข็ง ใส่น้ำต้มป่น
มันแขนแห้งใส่น้ำลงไปพี่น้องบ่ บ่มีสูตรตายโต
น้ำต้มป่น
เออน้ำต้มคุณน้ำต้มเฮานี่แหละครับ
บ่ให้ซื้อ
เบิ่งคนเบิ่งบาด
บ่กิน
นี่ก็ถือว่าแล้วไป
เฮ็ดทุกอย่างพร้อมกันบ่
เลยครับนี่แค่คนแล้วก็กินครับ
ขัวใส่ยัง
แล้วเบิดหมกอีแม่
ใส่เบิดแล้ว
สิมพอ
เออเดี๋ยวคนคักๆก่อน
ย่านบ่อิ่มห
อืม
ได้มา
เท่านี้คือผมบอกนะครับสิลวกก็ได้บ่ลวกก็ได้แล้วแต่ผู้มักเด้อครับเด้อ
แม่ยังบ่ทันได้กินหอดข้าวกิน
บ้านเฮา แต่กี้ก็บ่ลวกดอก คันลวกก็สิออกสี
พ่อเก้าอี้ไปเลยพ่อเออเอาออกแล้วก็เอาเก้าอี้ไป
ดำๆคล้ำๆจักหน่อย
มีอยู่มั้ง
ก็ส่ำผักนี่แหละครับสาหร่ายสาหร่ายน้ำจืด
อะไรนะ หมุดใหม่
นี่ครับ หน้าตาสิจั่งซี้เบิ่งซิมบ่ะ
เอาไหมเราทำให้
ขออนุญาตซิมน้ำจักหน่อยเด้อพี่น้อง
เอาไหม
เยอะโตมากเลย
ไม่ไม่แจ่วนี่แหละจะทำเดี๋ยวให้เขาถ่ายให้
โอ้แซ่บแซ่บบ่ต้องเพิ่มเติมหยัง เบิ่งสิจางให้พี่น้องเบิ่งบัดตักใส่ถ้วยป่นเก่านี่นะพี่น้อง แบบบ้านๆเนาะครับเนาะบ่ต้อง มีพิธีรีตองหยังมากมาย เท่าเท่านี้ก็ตัดได้เลยครับนี่ขนาดตัดได้เลยนี่ ตัดแล้ว คือหั่นนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมี ยืดเยื้อมั่ง ตัดบัวยังเหลือใหญ่ๆตัดเท่ามันก็ต้องเหลือใหญ่ๆมั่งนะ น่ะพี่น้อง หน้าตาที่ออกมาเป็นแบบนี้
ไปละน้อง
นี่โรงแรมจานละพันก็หากินบ่ได้เลยครับ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่มีอาหาร อาหารบ้านครับสองอย่างตัวนี้บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งตัวนี้เดาเบิ่งว่ามันหยังนี่พี่น้อง ไอ้ แกงผำครับแกงผำใส่บักหอย
อะไรทะเล
<laughs> เอออาหารบ้านๆครับมื้อนี้ อ่าพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละเนาะครับเนาะ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อพี่น้องทั้งช่องสาธิตนี่แหละ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่กดติดตามไว้พร้อม จังสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ